สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกะพระนะครับ ผมไม่รู้มันคือพระอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำการแกะมันออกนะครับ มันอยู่นานแล้วนะ ดูสกปรกหมดแล้วนี่ นะครับ ทำไมต้องวางกล้องแบบนี้อ่ะ แป๊บนึง เอ้ย มันจะตกบอ นี่ครับ ผมว่ามันไม่เป็นไรนะ ผมไหว้แล้วนะ อันนี้มันนานแล้วนะครับ อันนี้ผมแกะเลยนะ อุ้ย นี่ครับ แล้วผมแกะเลย ว่าแกะพระให้ดูก็ไม่โชว์ให้กล้องดูเนาะ
จับร้องนะ
นี่นะครับ นี่นะทุกคน เรียบร้อยทุกคนดู ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ อันที่สองครับ อันที่สองนี่ผมโชว์ให้ทุกคนดูเฉยๆ นี่นะครับ ด้านใน ข้างในเป็นแบบนี้ครับ ผมจะเอาออกมาให้หมดเลย ผมจะตั้งให้มันอยู่กันแบบครอบครัว อุ๊ย นี่นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือพระหมดเลยนะ แล้วก็มันมีตรงด้านบนด้วย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะครับ เอ้ย เย้ โทรศัพท์ตก นี่นะครับ อันนี้คือพระนะครับ ที่มันห้อยอยู่นะครับ สำหรับใครอยากได้นะครับ ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมทำการจัดแป๊บนึงนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ผมจับเรียบร้อยแล้วนะครับ จับประมาณนี้ครับ ประมาณอยู่กันประมาณ 5 เดือนใช่ไหม เออ ใช่ 5 เดือน อ๋อ นี่นะครับ แล้วก็พระนี่นะครับ พระอะไรผมไม่รู้นะ ผมไม่ทราบเรื่องพระนะ เพราะผมนับถือศาสนาคริสต์ แต่ว่าผมอยู่ในวัดไง ก็เลยมีพระนะครับผม ใครอยากได้ติดต่อมา อยากเล่น บ๊ายบาย เจอกันใหม่